สมมุติว่าเรามีงานนะเรามีงานซึ่ง SCALE มันหนึ่งต่อร้อยเนี่ยระบุมันมันระบุมาชัดเจนเลยเนี่ยหนึ่งต่อร้อยนี่นะครับ เราจะเซตออกในส่วนของอหน้าเครื่องเครื่องเครื่องปริ้นยังไงนะอันนี้ผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆคงงงตรงนี้นะสวัสดีครับคุณชูวิทย์นะสวัสดีฮะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับสมมุติว่าเรามีงานอยู่ตรงนี้นะครับผมจะให้ดูแบบนี้เลยกัน ผมจะเซตกระดาษมาสองไซส์เป็น เอ สาม กับ เอ สี่ นะครับ เอ สาม กับ เอ สี่ นะครับ เพื่อนๆดูนะผมไปที่ Layer Property ก่อนนะครับ ในนี้มันจะมีมันจะมี Layer อะไรต่างๆ ต่อมีอะไรอยู่ในนี้ของมันอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับผม ผมจะสร้าง layer ขึ้นมา layer หนึ่งนะครับ ชื่อว่า Viewport นะครับ Viewport นะครับ วี ไอ หนึ่งแล้วกัน วี ไอ นะครับ สร้างตามนะครับ วี ไอ หนึ่งนะฮะ วี ไอ หนึ่งนะครับผม สีก็ตามนี้เลยนะชนิดเส้นก็ประมาณนี้ อ่า ผมกดปิดออกไปเลยนะ ผมสร้างมาแล้วปุ๊บนะครับ วี ไอ หนึ่งผมอยู่ตรงนี้ ผมเอามาเก็บในส่วนของ Layer Viewport ผมนะ วี ไอ หนึ่งนี้นะ โอเค ผมมาที่กระดาษ Layout หนึ่งเนี่ยนะครับผม ผมจะตั้ง Layout หนึ่งเป็น เอ สาม เพื่อปริ้นงานออกมาหนึ่งต่อร้อยนะครับผม ส่วน Layout สอง ผมจะตั้งเป็นกระดาษ เอ สี่ เพื่อปริ้นงานออกมาหนึ่งต่อร้อยเช่นกันนะครับผม สวัสดีครับคุณสมคิด สวัสดีครับนะฮะ อ่ะ มาดูกันต่อนะครับ ผมมาที่กระดาษ Layout หนึ่งก่อนนะครับ ลบตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ ใครที่ดูตามนะครับ ตามนะครับ ลบตัวนี้ออกไปก่อนนะ กด delete ออกไป โบ๊ะเลย กระดาษมันจะเป็นแบบนี้ก่อนนะครับผมนะ จากนั้นเลื่อนเมาส์กลับมานะครับ คลิกขวาผมไปที่ rename เพราะผมเป็นคนขี้ลืมบ่อยเนี่ย <laughs> ผมก็จะใส่เข้าไปก่อนนะว่าเป็น A นะครับ A สามขีด M เนี่ยหมายถึง เอ สาม หน่วยเป็นเมตรนะครับผม อ่า จากนั้นผมคลิกนอกสองครั้งแบบนี้นะครับ จากนั้นผมกลับเข้ามาใหม่ ผมคลิกขวานะครับผม ผมไปที่ Page Setup Manager นะครับ มันจะดีดหน้าต่าง Page Setup Manager ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ดูนะเพื่อนๆดูนะฮะ ขออนุญาตดื่มน้ำนิดนึงนะครับโอเคนะครับ จากนั้นนะครับ ให้แน่ใจว่าเราเลือก เอ สาม โดยเป็นเม็ดไอตัวเมื่อกี้เนี่ยที่เรา rename มันไว้เนี่ยนะครับ จากนั้นกด modify นะครับ ถ้าเพื่อนๆขั้นตอนนี้ step เนี้ย ผมสมมุติว่าเพื่อนๆมีเครื่องปริ้นแล้ว ถ้าไม่มีตั้งค่าไว้ที่ ดี ดับเบิลยู เอฟ หก Port พี ซี สาม แต่ถ้ามีแล้วนะครับ แต่ถ้ามีแล้วไปเลือกเครื่องปริ้นเครื่องนั้น ผมเลือกที่ Brother นี่นะครับ เครื่อง Brother ของผมของผมเนี่ยนะฮะ ลิ้นชักจะพันกันฮะสงสัยจะเหนื่อยมากนะนะครับ คลิกซ้ายตรงนี้นะครับ ผมไปหา เอ สาม กระดาษ เอ สาม สองเก้าเจ็ด สี่สองศูนย์ ของผมตรงนี้นะครับ นี่นะ จากนั้นผมแก้ไขตรงนี้นะครับ เป็น หนึ่งต่อพันนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมฮะ จากนั้นนะครับ ผมเลื่อนเมาส์มาที่ Property ครับ ตรงนี้มันจะเป็น Custom ทันที มันจะเป็น Custom ทันทีนะฮะ ดูนะ ผมเลื่อนเมาส์มาที่ Modify Standard Paper Size นะครับ ดูนะ ผมคลิกตรงนี้นะครับ หา เอ สาม นะครับ นะครับ หา เอ สาม นะครับ เอ สาม คือตรงนี้นะครับ ให้มันตรงกันระหว่างตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ให้มันตรงกันนะ จากนั้นกด modify ปรับ ตรงนี้ผมจะปรับไปที่ ห้า ทั้งหมดเลยนะ ทั้งหมดเลยนะฮะ ห้า ห้า นะครับ การปรับตรงนี้คือปรับขอบกระดาษ ปรับขอบกระดาษ ไอตัวเส้นปะเนี่ยเราเรียกขอบกระดาษนะครับ กรอบที่จะทำการ กรอบที่จะทำการ ให้มันโชว์ชิ้นงานอ่ะ คือขอบเส้นปะตัวนี้สำคัญ เพราะถ้างานของเรามันเลยเส้นเส้นปะออกไปนะครับ มันก็จะขาดแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมาก ผม standby ไว้ที่ตรงนี้ก่อน จากนั้นผมกดปุ่ม next กดปุ่ม next อีกครั้งนะครับ กดปุ่มโอเคไปนะจากนั้นก็ผมปิดออกไปเลยนะครับ ผมตั้งค่าไว้แล้วนะครับ จากนั้นกดปุ่มโอเคนะนะครับ กดปุ่มโอเคตรงนี้ สังเกตดูนะครับ มันจะขยับเลย เส้นปะของผมจะขยับตามค่าที่ผมตั้งไว้ก็คือ ห้า เนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะ จากนั้นกดปุ่ม close ออกไปนะครับ ดูก่อนนะ ถ้าขั้นตอนมันไม่ใช่ตามนี้ต้องย้อนกลับไปก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ เลื่อนเมาส์มาตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่า layout อยู่ตรงนี้นะ คลิกตรง layout นี่นะครับ นะครับ ถ้าใครใช้หน้าต่าง ถ้าใครใช้หน้าต่าง แคด Classic นะครับให้ดูดีกว่า เดี๋ยวจะหาว่าผมเอาใจเฉพาะคนใช้ Drafting and Annotation ถ้าใครใช้หน้าต่าง แคด Classic กดตรง View ตรงนี้นะครับผม มาที่ Viewport นะ เลือก One Viewport ตรงนี้ก็ได้นะครับผม นะ ตรงนี้นะฮะ โบ๊ะก็ให้ คลิกตรงนี้ครับ นี่ดึงสเกลลงมา อย่าให้เลยเส้นปะนะครับ แบบนี้เลย เห็นไหมฮะ จากนั้นกดตรง Paper ครับ ตั้งสเกลครับ หนึ่งต่อร้อยโบ๊ะเขาให้ นี่เลย มันโชว์ตรงนี้เลยนะครับ นี่หนึ่งต่อร้อยมันโชว์ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ สวยงามนะครับ ง่ายมากนะครับผม ประมาณนี้นะครับ สวัสดีทุกท่านที่รับชมนะฮะ สวัสดีครับคุณซัน สวัสดีครับ โอเค ถัดจากนั้นนะครับ เพื่อนๆดูนะ เวลาเราตั้งสเกลตรงนี้ ส่วนใหญ่นะครับ เพื่อนๆดูนะฮะ เส้นปะเนี่ยมันจะออกมาไม่ค่อยสวยหรอกนะ ถ้าเส้นปะออกมาไม่สวยเนี่ย อันนี้แถมให้ ไม่ได้อยู่ใน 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 สัญญาที่จะคุยกันของรายการนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ พิมพ์คำว่า L T S เนี่ยนะครับ L T S เนี่ยนะครับผมกด enter หนึ่งครั้ง ดู Scale Factory ก่อนป้อนจุดศูนย์ศูนย์สอง enter โบก็ให้นี่นะครับ มันจะทำการปรับในส่วนของชนิดของเส้นเส้นปะขึ้นมานะครับผมเห็นไหมนะครับ จากนั้นนะครับกดโมเดลล็อกงานก่อน จบครับผมจบครับผม ถ้าใครอยู่ใกล้ๆจะได้ยินเสียงผมดีดนิ้วนะครับ นี่นะฮะก็คือ <laughs> จบนะฮะประมาณนี้เห็นไหมฮะ จากนั้นถ้าเราไม่ต้องการนะครับให้เส้นเส้นเส้นอ่า viewport ที่มันโชว์จะทำอย่างไรอ่ะมาดูกันก่อน โดยปกติเนี่ยไปที่เครื่องปริ้นแบบนี้นะครับนะฮะให้แน่ใจนะฮะว่าตรงนี้อยู่ในโหมด Layout นะนะครับ ตัวนี้ถูกต้องนะครับ ตรงนี้ตั้งไว้ผมตั้งเป็น ACAD ซี ที บี อยู่แล้ว อ้างอิงอ้างอิงสีนะครับผมจากนั้นผมกดตรงนี้นะ ผม preview งานนะครับ เห็นไหมฮะ เส้นกรอบตรงนี้มันจะโชว์แบบนี้ขึ้นมา แสดงว่าเส้นกรอบผมมันไม่ได้เลยเส้นปะนะครับ ผม exit ออกไปนะครับ ผมไม่ต้องการให้เส้นกรอบมันโชว์นะครับ ผมไม่ต้องการให้เส้นกรอบมันโชว์นะ ผมไปที่หน้า home นะครับ ผมคลิกตรงนี้นะครับ โบะเขาให้นะครับ ผมไปที่ผมเอาไว้ไว้ใน วี ไอ หนึ่งเนี่ย หมายถึง viewport นะครับ ใน วี ไอ หนึ่ง นะครับ จากนั้นผมกดที่ layer property ผมเลื่อนเมาส์ไปที่ วี ไอ หนึ่ง ผมตั้งค่าไม่ให้มันปริ้นออกอากาศ ไม่ให้มันปริ้นออกในหน้ากระดาษ ไม่ใช่ออกอากาศนะ เออ จากนั้นกดตรงนี้นะครับ นี่นะ เอามาดูใหม่นะ ทีนี้มาดูใหม่ ผมไปที่เครื่องปริ้นนะครับ ผมกด preview โบะเขาให้ เห็นไหมฮะ คือในกรณีที่เพื่อนๆมีกรอบ มี template เป็นของตัวเองนะฮะ มี template เป็นของตัวเองแล้ว ไม่ต้องการให้มันออกในส่วนของหน้ากระดาษ ใช้คำสั่งนี้นะครับ ดูไว้นะ โอเคนะ ผม exit ออกไปนะครับ อ่ะ โอเคไหม จบนะ step แรกนะ step แรกนะครับผม มาดู step ที่สองสำหรับกระดาษ เอ สี่ สำหรับกระดาษ เอ สี่ ใครไม่ทัน เอ สาม เอ สี่ step เดียวกัน คลิกที่ตรง Layout สอง นะครับ คลิกตรง Layout สอง นะ นะครับผมลบ Viewport นี้ทิ้งไปเลย เอาไปไหนก็ได้นะครับ เลื่อนเมาส์กลับมาคลิกขวาไปที่ rename นะครับ rename นะ พิมพ์ A สี่ นะครับ ขีดนะครับ M นะครับผม จากนั้นคลิกขวา อ่า คลิกข้างนอก สอง ครั้งนี่นะครับ แล้วก็กลับมาคลิกขวาใหม่ ไปที่ Page Setup Manager นะครับ ผมให้แน่ใจนะ ว่ามันอยู่ที่ เอ สี่ หน่วยเป็นเมตรนะครับ ผมกด Modify อย่างที่บอกไปถ้าไม่มีเครื่องปริ้นตั้งเป็น ดี ดับเบิลยู เอฟ หก port พี ซี สาม ถ้ามีเครื่องปริ้นนะครับ <laughs> ถ้ามีเครื่องปริ้นนะฮะไปที่ Brother เนี่ยของใครของมันนะครับผมของใครของมันนะ นะฮะผมโอเคดูต่อนะครับ ผมตั้งไว้ที่ตรงนี้นะ Brother นะครับผมแล้วผมเลือก เอ สี่ เนี่ยมันมี เอ สี่ แล้วนะหนึ่งสองศูนย์ สองเก้าเจ็ด เนี่ยนะครับ สเกลเหมือนเดิมตรง min เนี่ยปรับไปเป็น ศูนย์ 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 เนี่ยนะครับ หนึ่งพัน นะครับ เห็นไหมฮะ จากนั้นนะครับไปที่ Property นะครับผมไปที่ Modify Standard Paper Size เนี่ยหาคำว่า เอ สี่ นี่นะครับ หาคำว่าชื่อให้มันชื่อมันตรงกันอะนะฮะให้มันชื่อมันตรงกันอะนะครับ เอ สี่ ตรงนี้ผมก็ตรงนี้เลย ผมกด Modify ปรับไปเป็น ห้า ปรับไปเป็น ห้า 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 นี่นะครับ กด next เลยนะครับ กด next ไปอีกทีนึง มันกดตรงนี้ขึ้นมากดโอเคไปนะครับ ปิดออกไปเลยนะครับ จากนั้นกดโอเคตรงนี้นะครับผมกดโอเคตรงนี้โบ๊ะมันจะปรับเองเห็นไหมฮะ ขอบมันปรับให้แล้วเห็นไหมนะจากนั้นกด close ออกไป step เดิมนะครับ ในกรณีที่เราใช้ drafting อ่าผมกรณีใช้ drafting นะครับ เลื่อนมาปรากฏตรง rectangular นะครับ คลิกตรงนี้ครับฟืบลงมา ตรงนี้นะครับ ผมเห็นไหมกระดาษตรงนี้มันก็จะตัวนี้มันจะโชว์งานขึ้นมาแล้ว กดตรง paper ตรงนี้นะครับหนึ่งครั้งนะครับ ผมหนึ่งครั้งนะนะครับ ผมปิด grid ออกไปไม่ต้องเอา grid มาโชว์ ตั้งค่านะครับหนึ่งต่อร้อยนี่ในหน้ากระดาษ เอ สี่ มันจะโชว์ประมาณนี้ค่อนข้างจะเต็มกระดาษนะ คือในหน้ากระดาษ เอ สาม เนี่ยมันจะแค่นี้ ในหน้ากระดาษ เอ สี่ มันจะประมาณนี้นะครับผม เสร็จปุ๊บทำอย่างไร ก็คลิกเอาตัวนี้นะครับ นี่ไปไว้ในไปที่หน้า Home นี่นะครับ เอาไปไว้ใน วี ไอ หนึ่ง นะครับ วี ไอ หนึ่ง นะครับ นี่นะครับผม จากนั้นไป test ที่เครื่องปริ้น ไป test ที่เครื่องปริ้นนะครับ กดตรงนี้นะครับ นี่นะครับผม จากนั้นก็ให้แน่ใจว่าในส่วนของ what to port เนี่ยนะครับ what to port <laughs> อยู่ที่ layout นะครับผม อยู่ที่ layout นะฮะ ตรงนี้ผมใช้เป็น เอ แคด ซี ที วี ผมอ้างอิงสีนะครับ กด apply กด preview เลยปริ้นออกมาเมื่อเราเอาไปไว้ใน วี ไอ หนึ่ง หรือ viewport เนี่ยนะครับผม มันจะไม่ออกมาเพราะว่าผมไปตั้งค่าในส่วนของเครื่องปริ้นไว้ ถ้าใครไม่ทัน ถ้าใครไม่ทันนะครับ กลับเข้าไปดูใหม่ ตรง step ตรงนั้นนะ exit ออกไป เห็นไหมฮะ ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะอ่าผมปิดออกไป จบนะครับ ตามนี้แหละในการตั้งค่ากระดาษ การตั้งสเกล มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายนะครับเพื่อนๆ มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมาย คือกดตรงหน้าตรงนี้ สเกลก็จะขึ้นมาประมาณนี้ double click ล็อกไป นะฮะนี่คือการตั้งค่าในส่วนของ เอ สาม แล้วก็ เอ สี่ นะครับ ถ้าใครไม่ทันก็ดูในวิดีโอแล้วกัน ดูในวิดีโอเดี๋ยวผมอัปโหลดวิดีโอไปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้มันเป็นรายการสดนะมันเป็นรายการสด ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ ขอบคุณหลายท่านที่รับชมเข้ามาตอนนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะปิดวิดีโอ อ่ะ เดี๋ยวผมจะไอ้นี่ออกไปก่อนนะ เดี๋ยวไปพูด เดี๋ยวไปคุยกันที่ในส่วนของ Facebook แล้วกันนะครับ